สวัสดีครับ เพื่อนๆทาง YouTube ครับ สวัสดีคุณแนนอยู่ที่แยกประตูช้างสีนะครับ หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้คุณแนนพานักเรียนมา เดินขบวน แห่พระรอดคุ้มเมืองนะครับของวัดมหาวันนะครับ โดยพระปลัดประกอบบุญนะครับ หรือว่าครูบาประกอบบุญนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีนักเรียนหลาย ๆ โรงเรียนนะครับ มาร่วมในจังหวัดลำพูนนะครับ ก็พานักเรียนมาร่วม ขบวนแห่ พระรอดหลวงคุ้มเมืองนะครับ ซึ่งเขามี เทศกาลใส่ขันดอกที่วัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับ ก็คือวัดที่เป็นตำนานของพระรอดนั่นแหละครับ ตอนนี้ขบวนเริ่มเคลื่อนด้วยนะครับ โดย ครูบาประกอบบุญนะครับเจ้าอาวาสวัด มหาวันครับ ท่านตำบลบ้านกลาง ตามด้วยเทศบาลตำบลต้นธงครับ เป็นขบวนที่ยาวนะครับ อันนี้กำลังต้นขบวนอยู่นะครับ หัวขบวนอยู่ตรงนี้ หางขบวนยังอยู่ในวัดช้างสีที่หน้าจวนผู้ว่าอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นห้องกองปูจาเนอะ นี่ โรงเรียนอนุบาลลำพูน นี่ ต่อด้วยโรงเรียนอุโมงค์วิทยาคม นี่ครับ อุโมงค์วิทยาคม ต่อด้วยโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางนอม แล้วก็ต่อด้วยแต่ละโรงเรียนฮะนี่ครับต่อด้วยโรงเรียนจามเทวีครับ แล้วก็สันป่ายางหลวงครับ โดยท่านรองสมคิดครับผมนี่ เทศบาลปะตูลีต่อครับนี่ปะตูลีครับนี่ ต่อด้วยเทศบาลปะตูลีครับนี่ สวัสดีครับ นี่
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะเจ้าฟ้อนนางรำที่งดงาม
เอ๊ะ เขาถ่ายมาได้ซูมประตูนี่งามอ่ะ
ขอฟ้อนเล่นลงเพลงเนอร์ วัดมหาวันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองแห่งลำพูนเฮา นอกเหนือจากนั้นได้อัญเชิญ ยัง พระนางเจ้าจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัย ได้คุ้มบ้านกองเมือง วัดมหาวันนี้ถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดที่งดงามเป็นพระอารามหลวง นะครับสมัยพระแม่เจ้าจามเทวีได้ ครองนครหริภุญชัย ได้วัฒนาสถาพรมาจนถึงปี 2568 ทุกๆอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคมก็ได้จัดให้มีพิธีการ ไหว้สาสักการะใส่ขันดอก